สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้ามาอีกแล้ว คอยก็สบายดีอยู่หายไข้หายไอเสียงก็หายแหบแล้ว แหบมหาเสน่ห์บ่เบิ่งวิว ว่างหัน stop ไว้เพราะอย่างบ่ ถ่ายรูปกันไงถ่ายรูปอยู่หม่องสะพานนั่น เพิ่นว่า very famous ว่าซั่นว่าเออ famous ก็ famous ก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกเนาะจ้ะเนาะเป็นที่ระลึก ถ่ายวิดีโอมาให้แฟนคลับเบิ่งบัดทีนี้ กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้อง เบิ่งต้นไม้กี่พันปีบ่ฮู้ ฮ้อนแดดพี่น้องหน้าดำอีกแล้วพี่น้องหน้าดำกำลังสีขาวขึ้นดำอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เธอเด้อจ้ะเด้อหน้าดำก็ช่างขอให้เป็นคนดีเนาะจ้ะเนาะเป็นคนดีจิตใจดีงามนะจ้ะเนาะเพิ่นแต่งงานมั้งเห็นบ่ แต่งงาน ขอให้โชคดีร่ำๆรวยๆชีวิตยืนยาวในกับการแต่งงานชีวิตคู่นะจ๊ะเนาะ
でまたお互い信頼して見つめ合って、もうちょっとこっちかな。本当に向き合う。
ตากล้องเพิ่น
もう少し傘高く上げれる？
ถ่ายพวกเจ้าเบิ่งก่อน
はい、うん、このもんかな。はい、行きましょう。はい、じゃあお互い、えーっとまず見つめ合ってていいよ。はい。もう一枚いくね。はい。はい、行きます。
แต่งงานโชคดีมาพอเป็นแต่งงาน
うん、いい感じ。
อายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะ
もう一回。はい、もう一回いくよ。はい。
ตากล้อง สุดยอดเลย
はい、オッケーです。
ขึ้น
はい、サンキュー。
มันเสียงดังในจากนั้นพยางกับเป็นเป็นอันนี้ไหมจ๊ะเห็นปะเสียงดังแซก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 เห็นปะ เพิ่นผุดเพิ่นเฮ็ดงาน เห็นปะ มันคือระเบียดละไมแท้ โอ้เพิ่นละเมียดละไมค่ะพี่น้อง เป็นบ้านเฮาก็หาเห็ดแล้ว โอ้ละเมียดละไมค่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นตัดหญ้า โอ้ยสุดยอดพวกแก้วเบิ่งเอา ว่าละเมียดละไมคัก มีตะกร้าใส่พร้อมได้สิบอกให้ เพิ่นบ่ได้ตัดเลียราดได้ตัดใส่ตะกร้า ใส่ละกรุบข่อยได้ยินแต่เสียงเขาเอาแนวอัดหู เพิ่นเว้าหยังได้ยินหมดเด้นี่เพิ่นอธิบายว่าจังซั่นจังซี่ น้ำใสคัก พวกแกเบิ่งต้นไม้ต้นนั้น ซุ่มพวกแกเบิ่ง ต้นใหญ่ส่ำไหนเบิ่ง ตอนแรกพ่อใหญ่ให้ข่อยเอาจ้องมาแล้วได้ข่อยขี้คร้านถือ บอกพ่อใหญ่ว่าขี้คร้านถือเฒ่าซั่นดอก แล้วแต่เจ้าเฒ่าแต่ต้องใส่หมวกซั่นดอกก็เลยใส่หมวกเห็นบ่ใส่หมวกแก๊ปใส่แว่นตา บ่ใส่แว่นตาก็บ่ได้เด้พ่อใหญ่สิด่า เสียงได้ยินแต่เสียงเสียงเขาย่างบ่ไม่ย่างกับหินแห่ไหมจ๊ะ เป็นหินแห่ ใส่รองเท้าใบย่างกับหินแห่ งามค่ะพี่น้องเอ้ยในพวกแกมาเบิ่งเห็นด้วยตาเปล่ามันงาม เบิ่งด้วยตาเปล่านี่งามเบิ่งในกล่องงามบ่หู ใช่ค่ะว่าใส่กล่องอย่างยาใส่กล่องนี่ละจ้ากล่องโซ่นี่ละทุซุ่มดีค่ะ เพิ่นแต่งงานเห็นบ่ เพิ่นย้ายมานี่ละตัวนี้ เดี๋ยวก็สิซูมพวกแก้วเบิ่งก่อน ซูมบ่ได้หรอก มันบัง เห็นไหม กล้องอันนี้ซูมดีค่ะ โอ้คือผู้งาม สุดยอดพี่น้องเอ้ย ค่อยร่ำรวยรวย ให้ชีวิตคู่ครองมั่นคง นะจ๊ะเด้อ อยู่กันจนแก่จนเฒ่าร่ำร่ำรวยรวย ช่วยกันทำมาหากินนะจ๊ะเนาะ เป็นคนดีของสังคม โอเคแล้วชีวิตนี่เนาะพี่น้อง ผู้ใดเอาทุเรียนมากินนี่ข้อยได้กินทุเรียน อีหลีเด้ที่มันไม่ได้กินรากไม้บ่ฮู้ เพิ่นว่าเห็นบ่ที่มันเป็นตะไคร่คล้ายๆตะไคร่น้ำนี่ เนี่ยเห็นบ่เพิ่นบอกมาจังซั่นข้อยก็บ่ฮู้คือกันข้อยบ่เคยเห็น เวลาหน้าหนาวเนี่ยหน้าหนาวหน้าสปริงอ่ะมันสิเป็นหลายๆสีสีเขียวสีแดงสีเหลืองเพิ่นว่า งามเพิ่นว่าเนี่ย ที่เป็นแบบตะไคร่น้ำเนี่ย ข้อยก็บ่ฮู้คือกันข้อยบ่เคยเห็นเนาะ ก็บ่เคยเห็นช่วงหน้าหนาว นี่อันนี้คือกัน พ่อใหญ่อยากเข้ากล้องแล้วเห็นบ่ฮ้อน cannot action น่ะ ฮ้อน ร้อนร้อนร้อน <laughs> พ่อใหญ่ บ่ฮ้อนได้จังได๋มันจักองศาบ่ฮู้นี่ มันสิสามสิบกว่าสิสี่สิบแม่นบ่ แล้วเพิ่นเอาอันนี้โยงไว้เพิ่นย้านมันหัก โยงอีกต้นหนึ่งได้มัดไว้ฉลาดเนาะ